อรุณสวัสดิ์ยามเย็นเอ๊ะอรุณสวัสดิ์แต่ยามเย็น
อืม
ให้ก็เมาอะ ห่อฝรั่งนะครับ ห่อไม่ทันครับ เนี่ยดูลูกดิ ต้องเด็ดทิ้งแล้วมั้งใหญ่เกิน
เอออันนี้เด็ดทิ้ง
อืม
อันนี้ก็เด็ดทิ้ง
นี่นก นกมาทำรัง เราก็ไม่ไม่ได้ไล่เขานะ จนกว่าเขาจะไปเขาปล่อยเขา
อืม
โอ้นี่ทั้งนั้นเลย อันนี้ยังพอห่อทันอยู่
เด็ดทิ้งหมดเลยนะเนี่ย
อืม แล้วเดี๋ยวคุณภรรยาก็จะกลับไปทำงาน แล้วพี่จะห่อได้หรอ
ได้สิ
พี่ห่อคนเดียวพี่ห่อไม่ไหว พี่ไม่มีแรง
ได้สิ
พี่ก็ไม่มีแรงทำอะไรเลยนะ ถ้าหนูไม่อยู่
แหละ
พรุ่งนี้เมนูอะไรดีเนี่ย มีผักด้วย แล้วตัวเองพร้อมกินแล้วนะเนี่ย
อะไรเหรอ
ผักสลัดเนี่ย
จริงๆกินไอ้นี่
น้ำพริก
เฉยๆก็ได้
อืม พริกอ่องนะ
กินปะ
กินอยากกินนะ
น้ำพริกอ่องอกไก่
คีก็จ้างลูกกี่บาทอ่ะ นี่สั่งบันไดไปให้ยังไม่มา
โอ้อันนี้ไม่ได้แล้วมั้งนะ
เด็ดทิ้งไปเลยห่อยากอ่ะ นั่นน่ะหูเนาะ
อันนี้อันนี้ได้ปะ
ได้
ถึงปะเนี่ย
ถึงปะล่ะ เดี๋ยวสูงๆเขาห่อเอง
ถึงปะเนี่ย เอ้ย
นี่ไงบนหัวเนี่ยห่อง่าย
นะ
อืม ดูนะดูบรรยากาศ นี่ยังห่อไม่หมดนะถ้าห่อหมดแล้ว เรามองจากมุมนี้แล้วมันเป็นกระดาษหมดเลย
อืม
จะสวยมากเลยนะ เมียจะหนีกลับไปทำงานแล้วครับ ใครว่างมาช่วยห่อหน่อย
อย่างไวหนึ่งธันวาอย่างช้ามกราหนึ่งมกรา
นี่ ไปแน่ไม่คิดถึงพี่เหรอ
ไปเซ่
ฮะ
ไปเซ
แล้วใครจะช่วยพี่ห่อฝรั่ง
่ เขาคิดถึงรองเท้าส้นสูงแหละ
อือหือโอ้ตัวเอง ดูเนี่ย ไม่ห่อแล้วนะเนี่ย ใหญ่เกิน
เออ
เสียดายว่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นมาห่อแต่เช้าแล้วดู เนี่ย มันแบบ โอ้โหนี่เต็มเลย นี่ต้องเปิดไฟห่อแล้วมั้งคืน
เออ เอ้ยนั่นไงไฟฉายนั่นไง
เอาไฟ เออไฟฉายคาดหัว
ตรงไหนอีก
เมียไม่อยู่เนี่ยเดี๋ยวทำยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลย
แหละ
เดินไล่ไปดิ เดี๋ยวลองดู ฝั่งนู้นก็ติดอีกเยอะ
เออ
นี่ขนาดว่างก็ห่อทุกวันนั้นน่ะ
ดูดู อันนั้นเด็ดมะ
อืม นี่
ได้
เดี๋ยวเขาห่อเองสูง
เออ มาเขาถ่ายให้
ๆมาเปลี่ยนกัน
ไอ้บันไดยังไม่มา
ใช่ เมียเตี้ยครับ บูลลี่นะ
ฮึ ฮึ
มีแต่คนบอกว่า มีแต่คนบูลลี่บอกเลยตรงๆเลยนะ มีพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านชอบแบบ เขาบอกคนไม่หล่อได้เมียสวย ตัวเองว่าเขาไม่หล่อหรอ
ที่บ้านมีกระจกปะ
บอกตรงๆเลยนะ ทุกวันเนี้ย นางหลงรูปครับนางไปไหนไม่ได้เนี่ย
แหม แหม
หล่อเนี่ยมันอยู่ที่ใจใช่ไหม
ที่สุดอะ ที่สุด
เมื่อเมื่อกี้ไม่ได้หอมว่าตรง
ตรงไหน
แต่ไม่ชอบอากาศอย่างนี้เลยแว่นขึ้นฟ้า พี่ไปไหนหรอ ไปไหนลูก ไล่ไปนู่นเลยก็ได้
ไล่ไปตรงไหน
ไล่ไปนู่นเนี่ยจะได้เป็นแถวๆไป
อืมไปเดิน
นะ เก็บบรรยากาศไปด้วย เห็นไหมเจอไหม
ยังไม่เจอ โอ้ รังนก รังนก
เหมือนแถวนี้ก็จะห่อไปเยอะ
อันนี้ห่อไปแล้วนี่แถวเนี้ยต้องไปแถวนู้นป่ะ ตรงนู้นน่ะตรงนู้นยังไม่ได้ห่อเลย
ไปดู แถวนู้นเมื่อวานเขาก็โดน
เหรอ
ต้องอาทีละแถวเราก็กลับมาแถวนี้แล้วก็เดินวน
อ่า
มีบ่ เริ่มมืดด้วยมองไม่เห็นนี่
เนี่ย
ไม่
อันนี้เยอะ โห
ลูกใหญ่ไปแล้วปะเนี่ย
ไม่ไม่ได้อยู่
น่าอยู่ด้วย เนี่ยมันต้องบิดอย่างนี้หน่อยหน่อย
ตอนแรกแรกๆเขาก็ห่อแบบนี้
อืมแต่อย่าบิดเยอะ ถ้าบิดเยอะแล้วมันบีบลูกลูกเบี้ยวๆอย่างนี้ไม่เอานะ
อืม อืม อืม
ใจเป้ง ฝนมันเพิ่งตกแล้ว แว่นมันเป็นไอ
อืม อากาศมันอบอ่ะ
อืม
นู่นอีกลูกหนึ่ง ต้นนู้น โหถ้าหน้าหนาวนี่น่าจะสวยมากเลยอะ
อืมแล้วเมียหนีกลับไปทำงานนั่นนะ
แม่เสาร์อาทิตย์ก็กลับเหอะ
ทิ้งผัวอยู่คนเดียวนะ
อยู่กับน้องนุ้ย
แล้วก็เดี๋ยวนาเราเนี่ย มันจะเป็นข้าวสีชมพูไว้ถ่ายรูปได้
ไปเอาเป็นสีชมพูเลยเหรอ
ใช่ ต้นข้าวเป็นสีชมพูที่ปลูก
เป็นข้าวกล้องปะ
เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่อ่ะ
อืม
แล้วก็เป็นพันธุ์ข้าวสีชมพูเลย
อืม
ต้นก็เป็นสีชมพู
ประโยชน์คือ
สวย จบไหม
จบ
ปลูกให้เมียถ่ายรูป
อันนี้ปลูกเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อ๋อ
ไปตอนไหนต่อ
นู่น ต้นนู้น
ตอนไหนจ๊ะ
นี่ไง
มองไม่เห็นอ่ะ
ข้างบนอะ
โอ้มันใหญ่ไปแล้วป่ะน่ะ
ไม่ใหญ่ แต่ต้นมันแต่ลูกมันสมบูรณ์นะ
อืม ใครห่อฝรั่งถ้าอย่าเอาใบออกเยอะนะครับ อันนี้ย้ำหลายเที่ยวเลย อันนี้จะไม่เอาใบออกแล้วต้นโทรมใบออกเยอะ
เอาออกเฉพาะที่มันอยู่ใกล้ๆใช่ปะ
ๆเออ ให้มันห่อง่ายแค่นั้น อย่าไปรูดทิ้งเยอะ แม็กเข้าไป
นู่น
ไหน
ขวา ข้างบน
ไหน
มองบน ซ้ายหน่อย
ไหนอะ
นู่นนะ
มันมืดอะ
มือจะชี้อยู่แล้วนู่นนะ
อ๋อ ลายยังเขามองไม่เห็นแล้วเนี่ยแว่นตาเขามัน
ยัง
เป็นไอหมดแล้วอะ มนุษย์แว่นครับลำบากตรงนี้ ต้องซื้อนี่ ไอ้ผ้าเช็ดที่กันไอ้น้ำเห็นแวบๆอยู่
อืมอืม
โอ้โหมันจะสวมไม่ได้นะเธอ
แต่ต้นมันไอ้ลูกมันสมบูรณ์ดีจังเลยเนาะ
อืมอ๋อ ฝรั่ง พี อาร์ เอ็ม พี่พี่ถามเรื่องมดนะที่สวนนะมีมดอะแต่มันไม่กวน คือเราก็ใช้แค่เมทาไลเซียมบิวเรีย เพื่อ ให้สภาพแวดล้อมเขาสมบูรณ์ เดี๋ยวเขาก็จัดการกันเองตรงห้ามตัวเบียง
เนี่ย
มองไม่เห็นละตา หลายลูกด้วย เล็กไปเปล่า
ไม่เล็ก อันนั้นคือเหรียญห้าเหรียญสิบละ คือเมื่อกี้เราห่อใหญ่ไป
อืม ห่อไปก่อนเลยเดี๋ยวใหญ่กว่านี้ไม่ทันอีก
เออ
สองลูกเลยวะเนี่ย
จ้ะ
เอาสองลูกเลยเหรอ
อืม
เราปลูกแบบนี้หลายแปลงนะครับเรามีหลายรูปแบบ ไว้ทดลอง เดี๋ยวพี่ๆดราม่าอีกปลูกทำไมสูงๆแบบนี้เราปลูกให้ดูนั่นแหละ แล้วประเด็นคือสวยใช่ไหม
อืม สวย
คนสั่งเนี่ยไม่อยากโดนแดด ปลูกให้เมียไว้ห่อฝรั่ง
ห่อ ห่อสิ
คือกลางวันนะมันเข้ามานอนได้ใกล้แล้วนะฝั่งฝั่งเนี้ยนอนได้แล้วนะ นี่ฝั่งโน้นมันยังโตไม่เท่ากัน
แต่มันก็นอนไม่ได้หรอกกลางวัน ยู วี
พี่นอนได้ มีปะเขามองไม่เห็นหรอว่าตัวเอง
มันมืดแล้วอ่ะ
พอไหม
พอก็ได้
อ่ะเราออกไปทางนู้นกัน ไปดูหน้าแปลง
โอ้ ดูดิ
หรือเราจะเดินกลับ
สวย ไปทางนู้นก็ได้ สวยดีอ่ะ
พระอาทิตย์ตกด้วย
อ่าตรงนี้อีก นี่สองลูก
อ่า
โอ้
แล้วพี่ๆชอบถามว่าปลูกพันธุ์อะไรดี หงเป่าสือไม่อร่อยหรอถึงไม่แนะนำจริงๆหงเป่าสือเป็นฝรั่งที่อร่อยนะ อร่อยแทบจะที่สุดแล้วด้วยอันนี้แล้วแต่ความชอบนะเรื่องความอร่อย แต่หงเป่าสือเนี่ยมือใหม่ใจมันยากนิดนึง คือมันไวต่อสภาพอากาศต้องบำรุงถึงอายุต้นต้องได้ อันนี้ออกนะ
อืม
อายุต้นต้องได้แต่ถ้าอย่าง หงจ้วนสือ แตงโมเนี่ย เปิ่นหงมี่เนี่ยอย่างที่เห็นนะมันต้องเด็ดทิ้งอะ
ดกดกนะ
ข้างหลังเนี่ยแปลงเฟิร์นหงมี่ตัวเองห่อไปเลยใช่ไหมวะ
ห่อแล้ว แล้วเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวมันก็โตอีก
อืม สองวันก็ต้องห่อ
ตรงนู้นอีกเด้อ
อืม เช้ามาช่วยพี่ห่อเดี๋ยว พี่จ้าง
ตื่นกี่โมง
ตีห้าครึ่งเลย
จังจริงอะ
เออ
จังเท่าไหร่
เอาจ่ายค่าแรงไปแล้ววันเนี้ย
เอาวันนี้ก็ส่วนวันนี้
เอาวันเท่าไหร่ว่ามา
วันละพัน
จัดไปพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ห่อถึงกี่โมง
หนึ่งชั่วโมง
โอ้โหชั่วโมงละพัน
นนนนนนน
ไหน เขามองไม่เห็นเลยต้องชี้ให้เขาละ
นี่ไง
อ๋อ
สิบนาทีแล้ว
ตายไป
โอ้โห
โอ้
<laughs>
โหเป็นพวงเลยโอเคเดี๋ยวมืดก่อนเรารีบ
อ่ะ ปิดคลิป
ถ่ายจะให้ดูบรรยากาศตรงนู้น
เดี๋ยวเขาไปห่อตรงนู้นด้วย
อ่ะ
มันเที่ยว
อืมดกเกินอะดกแบบ ดกไม่บรรยะบรรยัง อ่ะให้ดูพระอาทิตย์ตกยามเย็นด้วย หายสวยไหม
เคยมี เอฟ ซี ถามว่าทำไมต้องเด็ดครับ
ติดอะไร
เด็ดฝรั่งออกอ่ะ
ลูกเหรอ
เออ
มันดกเกินไงครับ แล้วลูกมันลายบางทีอะไว้เยอะเกินมันก็ต้นก็ไม่ไหว โอเคครับวันนี้ก็ประมาณเนี้ยเนาะยามเย็นห่อฝรั่งกันห่อไปคุยไปนั่นแหละ จริงๆอยากไลฟ์สดนะแต่มัน ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็เลย นี่แหละ ใครมีปัญหาการปลูกการดูแลก็คอมเมนต์เข้าไปได้เนาะหรือใครอยากสั่งพันไม้ อยากสั่งวัสดุฟื้นฟูดิน add ไลน์เข้ามาได้ครับไลน์ต้อมก็ เอส ไอ พี จุด ที โอ เอ็ม เนาะวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า